สวัสดีครับท่านผู้ชม อันนี้ผมมาแนะนำรถถัง T90 ในเกมมินิวูรถถังแบบนี้สร้างเองหมดเลย อันนี้เครื่องบิน T20 อันนี้ T23 อันนี้ T18 อันนี้คือรถชน รถถังอะไรแบบนี้ แล้วก็สามารถยิงปืนด้านบนได้ อันนี้คือรถปืนใหญ่ แล้วก็ รถปืนใหญ่ในสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง แล้วก็สงครามเย็น คันนี้ก็เหมือนกัน คันนู้นก็เหมือนกัน รถถังT20เหมือนคันนู้น คันนี้รถขนส่ง คณะประชาคมหรือว่าขนส่งคน อันนี้รถถังคันนู้นเหมือนกัน คันนู้นเหมือนกัน อันนี้จะเหมือนคันนู้น แต่ว่าคันนี้มีความพิเศษมาก เฮลิคอปเตอร์แบบจู่โจม นี่ครับ อันนี้เครื่องบิน F-15 อันนั้นเครื่องบิน F5 อันนี้หุ่นยนต์ของกองทัพไทย อันนี้รถสะเทือนน้ำสะเทือนบก อันนี้เครื่องบิน F5 คันนั้นก็เหมือนหุ่นยนต์เหมือนกัน แต่จากนั้นก็เหมือนกันหุ่นยนต์ คันนี้เป็นรถเหมือนกันนี่ อันนี้รถจู่โจมแบบเล็กซิว่า อันนี้ T5 อันนั้นเรือ อันนั้น F10 อันนั้น F5 อันนี้ F15 อันนี้ F16 เลี้ยวได้บนอากาศ F18 อันนั้น F20 คันนี้ F22 เครื่องบินพรางตัว แล้วก็จู่โจมอย่างไว ผมจะลองบินให้ดูคันหนึ่ง เครื่องบิน F20 ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เอาตรงนี้ก่อนเลย ตรงนี้ยังไม่ได้เชื่อมต่อ เดี๋ยวผมจะเชื่อมต่อให้ดู เชื่อม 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 อันนี้ระบบเลี้ยว เชื่อม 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 แค่นี้ แป๊บหนึ่งนะครับ ระบบใช่ อันนี้ระบบ ให้กดพร้อมกันเพราะว่ามันคือระบบขึ้น อันนี้ระบบลง อันนี้เลี้ยวขวา ทุกคนจะเห็นไหม ว่ามันเลี้ยวจริง เหมือนในงานวันเด็กเลย แค่นี้นะครับ ก็ แบบนี้ จะดีมาก เดี๋ยว ผมมาอยู่ตรงนี้ แล้ว ใครอยากเล่นสนใจมาแอดมินโวแล้วก็ใครต้องการ ID สามารถแอดมาได้เลยนะครับ นี่ครับ ID ของผม จะเป็นอย่างนี้ แมปผมไม่เคยโหลดโมเดลมาทำโมเดลเอง อันนี้คือเงิน อันนี้คือตู้ทำหมดเลยครับ แนะนำให้มาเล่นก็ได้นะ โมเดลทำเอง กฎของแมปก็คือห้ามเอาเงินจากลูกบ้านต้องทำงานอย่างเดียว อย่างที่สองห้ามเอาเฟอร์นิเจอร์ แต่เฟอร์นิเจอร์ทำเอง ก็ได้ นะครับ ไม่เคยโหลดมา ถ้ามันจะเป็นผมโหลดแค่ 2-3 อย่าง ถ้ามันจะโหลดมันต้องเป็นรูปไอ้ทองทองแบบนี้นะครับ ถ้าจะโหลดต้องเป็นรูปทองทองแบบนี้ แล้วผมโหลดมาแค่ 2-3 อัน อันนี้ ผมให้เสาไฟหนึ่งทำ มันจะเป็นแบบกระพริบได้ นี่นะครับ ตัวกวางพระพุทธรูปก็มี ทำเองหมดเลย ชุดโกโกวาก็ทำ เพราะว่านี่เห็นไหม โมเดลเนี่ยทำแล้วก็มาประกอบ ตักกีก็ทำเอง เดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดู อันนี้อันใหม่นะ เดี๋ยวครับ แล้วเราก็ทำอย่างนี้ เป็นไงครับ อะไรเนี่ย ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณครับ